กราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการ SmartPhone ที่แบบสายเล่นเกมสายเกมเมอร์อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็สเปคก็พอใช้ได้ในด้านอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ่ายรูปแล้วก็สเปคของตัว CPU ชิปเซ็ตอะไรต่างๆนะผมบอกเลยผมมีตัวนี้เลยนะครับตัว Samsung Galaxy A72 นะฮะส่วนการใช้งานหรือสเปคเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบการเล่นเกมด้วยว่ามันเล่นเกมแล้วกระตุกนั่นนู่นนี่ไหมนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็ภายในกล่องนะครับของตัว Samsung Galaxy A72 นะครับก็จะมีเคสใสแถมมาด้วยนะฮะแล้วก็พวกคู่มือต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวเป็นสาย USB-C ทั้ง 2 ด้านเลยนะหัวมันจะเป็น USB-C นะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นี่จะเขียนว่าเป็นตัว Super Fast Charger ด้วยนะฮะในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะฮะที่เราเกมเมอร์ต้องการเลยนะฮะก็คือ ความเต็มของหน้าจอนะครับตัวนี้นะฮะ Galaxy A72 นะครับเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้วเลยความละเอียดหน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus เรียกได้ว่าเต็มตาถูกใจสายเกมเมอร์แน่ๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของสีสันการแสดงภาพการแสดงผลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สวยงามตามสไตล์ของทาง Samsung อยู่แล้วนะครับนอกจากหน้าจอที่สวยงามนะครับตัวนี้ยังมีอัตราการ refresh rate ให้มาที่ 90 Hz ด้วยช่วยให้การไหลลื่นแล้วก็การตอบสนองต่างๆรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะจะเลื่อนไหลไถฟีดดูโซเชียลต่างๆนะฮะหรือว่าจะเอาไปเล่นเกมนะครับบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับก็ตัวนี้นะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้จะอยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็ปุ่ม power นะครับทางด้านซ้ายจะโล่งๆไม่มีอะไรนะฮะด้านบนนี่นะครับจะมีถาดใส่ซิมด้วยนะเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูเลยว่ามันใส่ซิมได้กี่ซิมนะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมได้2ซิม แล้วก็ใส่ตัว micro SD card ได้ด้วยนะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะใส่ซิมที่ 2 หรือว่าจะใส่ตัว SD card นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งด้านท้ายนะฮะก็มาดูครับจะมีตัวลำโพงนะครับมีแจ็ค 3.5 มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวรูพอร์ต micro USB-C นะครับด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นกล้องหน้านะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับวัสดุของฝาหลังตัวนี้นะครับทำมาจากตัวโพลีคาร์บอเนตนะฮะก็คือตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นลักษณะที่มีผิวด้านก็ช่วยให้การสัมผัสดูดีขึ้นนะแล้วก็ทำให้มันดูหรูหรายิ่งขึ้นดูเห็นไหมฮะนี่มันเป็นดำด้านนะครับสเปคของตัว Samsung Galaxy A72 ตัวนี้นะอย่างที่บอกไปคือหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วนะฮะตัวนี้มาพร้อมชิปเซตนะครับ Snapdragon 720G ก็เหมาะกับสายเกมเมอร์มากๆนะครับถึงมันจะไม่ใช่ชิปเซตที่แบบแรงที่สุดนะฮะแต่ก็อยู่ในระดับกลางๆที่สามารถเล่นเกมได้นะครับและตัวนี้นะให้แรมมาที่8 กิกนะครับแล้วก็รอมมาที่128 กิกะไบต์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 11 ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พร้อมกับตัว One UI 3.1 ด้วยนะครับ อัตราการ refresh rate อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้อัตราการ refresh อยู่ที่ 90 Hz แบตเตอรี่ในเมื่อมีการเล่นเกมที่หนักหน่วงใช่ไหมสายเกมเมอร์ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับ 25 วัตต์แบบ Super Fast Charger ด้วย คือถ้าใช้งานนะ ผมว่าอย่างน้อย 2 วันน่ะ 2 วันสามารถอยู่ได้นะ แต่ถ้าเล่นเกมหนักๆนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้เกือบๆทั้งวันนะ ก็ใช้งานได้แบบไม่ต้องกลัวแบตหมดเลยเจ๋งนะครับตัวนี้กันน้ำได้ที่มาตรฐาน IP67 ด้วย สามารถลงน้ำลึกได้ถึง 1 เมตรนะครับระยะเวลา 30 นาที สามารถเอาไปถ่ายใต้น้ำได้ บอกเลยว่าถือเป็นรุ่นกลางๆนะ ไม่กี่รุ่นเลยที่สามารถ ลงน้ำสามารถกันน้ำได้ระดับนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Galaxy A72 นะ ถึงแม้ว่าจะมาเจาะกลุ่มตลาดของเราเกมเมอร์นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของกล้องนะครับ ตัวนี้ให้กล้องมาทั้งหมด 4 ตัว และความละเอียดอะไรอย่างเงี้ยให้มาค่อนข้างครบทุกช่วงเลยนะครับ ก็กล้องหลักตัวนี้นะฮะ มีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะฮะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล Telephoto นะฮะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะฮะเป็นเลนส์ macro เป็นกล้อง macro นะครับ ก็ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้นะฮะให้กล้องมาค่อนข้างครบนะครับ ก็ให้มาตั้งแต่ตัว Ultra Wide นะฮะไปจนถึงแบบซูมแบบ Optical ซูมถึง 3 เท่านะ แล้วก็แบบดิจิตอลได้ถึง 30 เท่าเลย บอกเลยว่าแค่นี้มันก็พร้อมใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วอ่ะ คุณภาพของกล้องนะก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะ ตามสไตล์ของทาง Samsung เลย โทนสีต่างๆ มีความสวยงาม แล้วก็มีความคมชัดสดใสนะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายใกล้ถ่ายไกลนะในนี้ก็ยังมีโหมด Portrait มาให้ด้วยสามารถถ่ายภาพบุคคลได้ ถ่ายภาพแบบละลายหลังละลายหน้าอยากถ่ายยังไงอ่ะตัวนี้มีมาให้นะครับ และตัวนี้ยังมี Night Mode มาด้วยนะฮะก็สามารถไปถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับ ก็เอาคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดนึงนะครับสำหรับที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้เนาะว่าเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงนะฮะโอเคไปดูเลย เรามาดูในส่วนของเกมกันบ้างดีกว่านะฮะที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับตัว Galaxy A72 นะฮะตัวนี้มี AI Game Booster Plus มาให้ด้วยนะฮะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกมช่วยในการจัดปรับแต่งต่างๆแบตเตอรี่จัดแต่งแรมอะไรต่างๆภายในเครื่องนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงที่สุดในเวลาที่เราเล่นเกมนั่นเองนะครับและยังรวมไปถึงการจัดการการแจ้งเตือนต่างๆนะเพื่อไม่ให้มารบกวนเวลาเราเล่นเกมตัวนี้สามารถจัดการได้ตั้งค่าเองได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพการเล่นเกมของตัว Samsung Galaxy A72 กันดีกว่านะครับไปเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบตัว เกมนะครับก็เป็นเกมแรกนะก็เป็นเกมแข่งรถนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเกมที่แบบ กราฟิกค่อนข้างสวยงามนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ลองดูกันเลยนะฮะอันนี้เราก็ปรับค่าต่างๆนะครับก็เป็นไฮหมดแล้วนะฮะที่ปรับไปนะครับนี่เป็นคุณภาพสูงนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยนะครับไปหน้าจอค่อนข้างสวยนะภาพที่ได้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ จบไปแล้วนะฮะอันนี้ก็คือเล่นได้ลื่นนะไม่ค่อยมีกระตุกเท่าไหร่นะครับไม่มีกระตุกเลยดีกว่าสามารถเล่นได้นะแล้วก็สามารถปรับที่แบบสูงสุดได้เลยนะครับ เห็นว่ากราฟิกที่ได้ค่อนข้างสวยงามนะฮะคมชัดอันนี้บนหน้าจอ Super AMOLED นะครับขนาด 6.7 นิ้วนะฮะของทาง Samsung นะครับไหลลื่นโอเคสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันดีกว่านะครับ มาในเกมที่2นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่านะฮะภาพนะครับ การแสดงผลนี้ลองปรับสูงมากนะครับ ตัวนี้ยังไม่รองรับนะครับอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับสำหรับการใช้งานระดับสูงนะครับ ส่วนอันนี้ปรับสูงได้นะครับมุมกล้องอะไรอย่างนี้ปรับได้นะฮะ ภาพ HD เราปรับไปที่สูงมากเลย มีอะไรเปล่าก็ไม่มีแล้วนะประมาณนี้นะครับไปแล้วก็ เดี๋ยว ลองเล่นเลยตอนนี้ยังไม่มีการกระตุกอะไรนะเดี๋ยวลองเล่นก่อนตอนบวกกันนะฮะว่ามันจะมีกระตุกอะไรไหม
Blood. An enemy has been defeated.
ผมบอกก่อนแล้วว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ผมเล่นอ่อน ห้ามแซวด้วย
My weapons are forged in blood. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. When there's a hammer, there's a way. Your team has destroyed a tower. Blind rage! An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy onslaught.
ก็สามารถเล่นได้อย่างไหลลื่นนะไม่ค่อยเจออาการกระตุกสักเท่าไหร่นะครับก็กราฟิกก็สวยนะครับแล้วก็ตอนเล่นก็สามารถตอบสนองได้ดีนะในการเลื่อนในการแตะการใช้ skill ต่างๆนะครับบวกกันอะไรเยอะๆ5ต่อ5อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กระตุกนะไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาเล่น ROV ก็โอเคเลยอันนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วยก็ยังไม่กระตุกเลยนะโอเคสำหรับเกม ROV ก็จบไปแล้วนะครับ ก็มาในส่วนของอีกเกมนึงนะครับเป็นเกม Call of Duty นะครับมาดู ว่าการตั้งค่านะครับสามารถปรับได้ขนาดไหนบ้างนะครับมาที่กราฟิกนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็น very high ก็ได้นะครับแล้วก็ตัว frame rate ถ้า frame rate เราเลือก max ตัวคุณภาพกราฟิกจะลดลงไปเหลือ high นะครับ ดังนั้นก็เลือกคุณภาพกราฟิกแล้วก็ frame rate ที่ very high ละกันนะครับเราไปลองเล่นกันเลยนะครับสำหรับเกม Call of Duty นะครับ Call of Duty บอกก่อนเลยนะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ เอากดยิงตรงไหนอ่ะ ผมขอใช้จรวดก่อนนะฮะ โอเค เฮ้ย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  โอ้ อันนี้เป็นปืนไฟ อ้อ มาลุยกัน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครบ50แล้ว win เย่ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวเกมCall of Duty นะครับก็อันนี้เปิดกราฟิกสูงนะครับก็เป็นที่ very high นะครับแล้วก็ frame rate ก็เป็นที่ very high นะครับก็พวกเอฟเฟกต์พวกเงาต่างก็ผมว่าโอเคเลยนะเพราะว่าเราปรับสุดเนาะจากที่เล่นก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากอันนี้ตัวเป็นชิปเซตของ Snapdragon 720G นะครับก็บอกเลยว่ามันก็รันได้อย่างราบรื่นเนาะยังไม่กระตุกเลยสำหรับเกม Call of Duty นะครับก็ไม่กระตุกหลังจากไปทดสอบการเล่นเกมนะก็คร่าวๆแล้วกันนิดหน่อยไม่กี่เกมนะครับก็ปรับค่าอะไรต่างๆให้สูงที่สุดนะทุกเกมยังไม่มีอาการกระตุกให้เห็นนะฮะก็อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับซึ่งถือว่ายังไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นเกมเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ก็ลองเล่นไปประมาณ1ชั่วโมงเนาะแบตนะครับลดลงไปแค่ประมาณ 12% เองประมาณนั้นนะฮะถือว่าค่อนข้างอึดนะสำหรับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับมีลำโพงแบบสตูดิโอแบบคู่มาให้นะครับก็มีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่างเพิ่มมิติเสียงแบบในการเล่นเกมให้แบบดูสมจริงมากยิ่งขึ้นจะดูหนังหรือฟังเพลงอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับสรุปนะครับตัว Samsung Galaxy A72 ตัวนี้นะฮะเป็น SmartPhone ระดับกลางนะที่ตอบโจทย์สายเกมเมอร์เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะจัดสเปคมาแบบให้ครบครันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Super AMOLED หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว ลำโพงที่เป็นแบบคู่ อัตรา refresh rate 90 Hz หน่วยประมวลผลที่เป็นแบบชิปเซตแบบ Snapdragon 720G ยังไม่พอนะ ตัวนี้ยังให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อีกด้วยนะฮะ ตัวนี้มี AI Game Booster Plus มาให้ด้วยนะฮะ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกม บอกเลยทั้งหมดที่พูดไปนะ สเปคต่างๆนะ ราคาของตัว Samsung Galaxy A72 ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 13,999 บาท ถือว่าเป็นราคากลางๆ เป็นรุ่นกลางๆ ราคากลางๆนะ ที่สามารถจับต้องได้ ใครที่กำลังมองหา SmartPhone ที่แบบต้องการความบันเทิงในชื่อแบรนด์นะของทาง Samsung นะครับ ก็ราคาหมื่นต้นๆนะ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Samsung Galaxy A72 นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดูกันนะฮะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ ครั้งหน้ามีอะไรมารีวิวให้ได้ชมกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.